ต้องทำพิธีเด้อครับพี่น้อง FC
เห็นบ่อยู่ในป่า15ค่ำเด้นี่ บ่จะมึงดู แล่นออกมาหัวเป็นฟานแล่นออกมาพุ่น อันแม่นสิบอกว่าเสื้อนี่บ่ได้อวดเด้โยมก็เห็นนำกันนะนี่ถือกันเบิดเด้นี่ ผู้เป็นแท่งหลายๆหวยเอาจากล้านจะได้10ล้านเด้อ นี่ว่าแต่งนะครู
โอ้นี่ครู่เฮ็ดพิธีนี่บ่ครับ
เห็นบ่เพิ่นแต่งมันต้องมี
สามตัวตรง17
ผล
16บ่มีบ่ตรง
ที่มันออก716เห็นบ่
โอ้ยืนยันชัดเจนแบบนี้เลย
อ๋อนี่แหละออกเป็นโตนี่แหละ
ว่าบัดนี้
บ่ได้มานั่งปาแป้งเด้พอเฮ็ดมาเบิดแล้วมันบ่ผ่าน
สาธุสาธุสาธุ
ถือกันเบิดมาแล้วก็ค่อยมาสั่นบ่กล้ามาบ่กล้ามาหาข่อยดอก
นะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับสำหรับพี่น้องเฮา FC นะครับปู่ธุดงค์
เมืองลูกสาวข่อย
ครับ โอ้
เป็นตาถาดเล่นบ่
ผู้คนที่มีโศกน้ำปูนี่
อ๋อนี่แหละ ที่บ้านหนองแสงเนี่ยที่เจ้าไปเขามาเขาถือสามโตเอาเงินแม่ข่อยคนละ50,000 20,000โอ้จักแสนอยู่นี่ครับ นี่เขามาเต็มนึงนี่เขามาถวายข่อยถ่ายบอลว่ามันหน่อยมันถึงแล้ว อันนี้แค่จิบจิบเนี่ยเดี๋ยวมองเอิญเนี่ย โอ้ยหลายคนหันกี่ขั้นนับ
บอกว่าแม่นี่ปู่นี่เฮ็ดพิธีมานี่บ่ต่ำกว่า5-6ปีแล้วฮอดบ่
โอ้แต่ปี56นะเริ่มครั้งแรก
โอ้ปี56ปีโดนเติบไปตัวนี้
โอ้ยเดินนั่นน่ะ ไปเลยเห็นมา
หมองใดแห้งๆหมองใดแข็ง
โอ้มันเกือบตายข่อยแพ้เด้อแต่
ครับ
ถ้าบ่บารมีบ่แข็งนี่
ๆครับ
ทุบฝาสิปัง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 ขึ้นมาเนี่ยโอ้
ปู่เคยเอาหมองแห้งสุดอยู่หมองใดครับ
โนนประเสริฐเป็นตาย่านอันนี้
ครับ เป็นโพงไปได้เป็นอีหยัง
โอ้ทุบฝาเสร็จแล้วมันบ่มีโตน่ะ คือไม่น่ะปุ้งเปิ้งเปิ้งทุบใส่เฮาน่ะ แต่ว่าวิธีแก้เนี่ยเพิ่นลงมาให้ส่งงวดนั้นออก1 1 2 3ปี56ไล่มาโหลด
ครับ
ผู้ฮู้จะฮู้โหลดไล่แต่435 27 123 684บ้านโนนประเสริฐภูมิแหง ข่อยเฮ็ดเทื่อเดียวปุ๊บโอ้ เกือบตายข่อยเขาน้ำเกลือมันแพ้ เพราะว่าคนตัวส่วนมากสิตัวมันเลยมากระแทกกับ
ตัวแบบใดปู่
ตัวนั่นแหละ ถึงหลายว่าสิให้เท่านั้นเท่านี้แต่ทั้งที่เขาบ่ได้เอ่ยขึ้นเนี่ยแล้วถ้าเอ่ยแล้วต้องรับปาก
โอ้ ครับ
อย่าให้มันมีเสียสัจจะ แต่เสียสัจจะแล้วเฮ็ดเลขให้พวกนั้นมันสิมีปัญหาเลขว่าสิเลือกเคลื่อน
โอ้จุ้ย
เลขแล้วเลขมันสิเคลื่อนหั่นน่ะ
ครับ
ส่วนมากมันคนนี้ข้อยถึงบ่อยากให้คนที่บ่ นั่น จักไผสิไว้ดีบ่ดีแล้วจังซี่แหละตัวเห็นนี่นี่ เมืองยานี่ก็ส่งไปให้นี่
ครับวัง
ถ้ามันบ่ผ่านข่อยจะลบถิ่มเนี่ย
159วังหนึ่งนี่ปู่
นี่นี่
ท่านใดสนใจอยากจะเช่าบูชาถุงเงินถุงทองภายในบรรจุไปด้วยขนหางช้างงกช้างงาช้างและวัตถุมงคลช้างเกือบทุกชนิดภายในเสริมดวงเสริมบารมีภายในเสริมโชคเสริมลาภทำการค้าทำการขายต้องมีติดเนื้อติดตัวถุงเงินถุงทองท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง
นี่เห็นบ่ ยายแล้วยายบอก
โอ้งวดวันหนึงนี่ตัวนี้
ได้เลขตัวไหนจ้าพี่ดาเพิ่นสิเอาไปแทงเลยนะ
โอ้
951
951เอาให้ตรงๆเลยตัวนี้
นั่นก็แค่นั้นแหละ
ให้ตรงโตโตโตเลยตัวนี้คันไปเล่นก็วนอยู่นั่นก็สิถือตัวหนึง
ถือเบิดทั้งล่างสองตัว
ครับ
นี่ก็ให้ไปเบิดทุกคนแหละนี่บ่นี่เห็นบ่
อืม
นี่
โอ้ส่งตัวเดียวหมดเลย
ตัวเดียวเบิดแหละมันบ่แม่นสิไปอันนั้นเด้นี่มื้อนี้เห็นบ่นี่
ครับ
ส่งไปเบิดนั่นแหละนี่ผู้นี้เด้
บ่แม่นว่าอันนี้เด้อครับผม
เออ
โอ้มาถึงทางแล้วครับพี่น้องมาถึงปูแล้ว
ผู้นี้ก็คือกันแหละนี่ไอ้ตัวเดียวกัน
บางเที่ยส่งไปให้โยมลางโยมลางเที่ยเพิ่นก็เห็นเพิ่นก็บ่ได้ลงทุนก็มีส่วนอยู่
บ่ลงต่อบ่มีประโยชน์นะถ้าครั้งแรกถ้าบ่ผ่านเลยแต่คือบ่อยากยุ่งห้อยแปลก
แมวหน่อย
เออ มันจะมานี่ผู้นี้คือกันเห็นบ่ส่งไปให้นี่เห็นบ่ตัวเดียวกันเบิดแหละ
อืม
แต่ว่าตัวเลขมันยังบ่มา อันนี้คือกันแหละนี่นี่เห็นบ่นี่ตัวเดียวว่านั่นแหละในถึงเงินเนาะ
ครับ
มันก็บ่ได้ว่าไผโอนบ่โอนหรอกวะโอนข่อยบ่ได้ล่างทั้งบนเลยที่ออก601น่ะ
ครับ
ไอ้106กับข้างล่าง707นี่ไปถือ
แล้วปู่ได้ลงทุนนำเพิ่นบ่ครับปู่
ส่วนมากข่อยเฮ็ดแล้วผมเสื่อม
โอ้คือว่าปู่นี่
ข่อยเฮ็ดเนี่ยข่อยบางทีข่อยพูดได้บ่รับปากข่อยถึงแล้วซื้อเองข่อยซื้อเองข่อยถืออยู่เท่าละแสนสองแสนแต่ว่าข่อยบ่อยากซื้อถือใหม่ๆมันได้อยู่เฮ็ดต่อไปมันสิเสื่อม
โอ้หมายถึงว่า
เสื่อมแล้วกลับมายากข่อยต้องไปบำเพ็ญต้องไปเข้ากรรมอีก
ครับเว้าความแม่น
ส่วนมากน่ะข่อยโคตรซื้อข่อยน่ะบ่จริงใจบ่ท้อมาบอกสิแทงเท่าใดเท่าใดต้องย้ำกันติ
ครับ
บ่แม่นให้ไปแล้ว เออ มีศรัทธาเชื่อเด้เนาะ
ครับ
ก็สิขังเป็นเลข
นี่แล้วนี่ผมเอานี่มาฝากไว้ให้ปู่เฮ็ดให้ญาติโยมให้พี่ให้น้องเฮานี่
เออจะดีแล้ว
ตีนสร้าง
มาเอง
ครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมเดินทางไปบ่ไกลผมจะได้มาร่วมพิธีนำเด้อปู่
เออ
ปู่เฮ็ดประมาณจักโมงจักยามครับนี่
วันพระ
คันตามวิธีเฮ็ดปู่
ข่อยเฮ็ดยามมื้อเช้าน่ะ
เอ้าช่วงเช้าเลยบ่ครับ
ช่วงเช้ากลางคืนทางดี แต่ว่ามันก็ต้องอยู่กับผู้จัดของมาให้ข่อย
สะดวก ครับ
สิมาเอามาให้ข่อยตอนนี้ส่วนมากสิบ่ค่อยอยากว่างดอกสิมาเฮ็ดสิมาสายบอกว่าอย่ามาสาย
ครับ
เฮ็ดของได้อย่าให้เกิน3 โมงมันสิเป็นสิริมงคลช่วงเช้า
ครับ
เลขมันค่อยขลัง
บอกพ่อแม่นี่คันวันพระใหญ่นี่พระสิฮอดนี่ปู่เฮ็ดยามเช้า
เฮ็ดแต่เช้าเห็นว่าเวลาเขาเฮ็ดพิธีเห็นบ่
ครับ ก็
เซ่นไหว้ก็ต้องสวดแต่เช้าเฮ็ดแต่เช้า
ก่อนพระเพลก่อนพระนี่เนาะ
อย่างน้อยแต่2 โมง 3 โมงนี่ผู้ดีมันเป็นเรื่องดี3 9 โมงนี่เก้าดี
อืม
มันต้องสั่น
งวดวัง519วังหนึงนี่ปู่ไปเอาอยู่ตะเคียนหม่องนี้เลยบ่ครับ
นี่แหละ805แต่นี่แหละ
อยู่ตะเคียนต้นนี่ประมาณจักงวดเลยตะเคียนต้น
โอ้ให้ข่อยนี่ทุกงวดแหละนี่ว่าข่อยไปไสบ่ทันได้อยู่นี่นะหมองนี่
โอ้แสดงว่าพี่น้องเฮาในโซนละแวกใกล้เคียงนี่เพิ่นก็
โอ้ยเพิ่นให้ข่อยบ่แม่นเงินจากล้านนั่น
เดินทางมาบักอย่างไกลก็มาฮอดมาถึงมาฮอดถึงเลยเด้อพี่น้องเฮา FC นะครับแอดมินเดินทางมาแล้วมื้อนี้ก็สิได้เอา
โทรไปหาลูกสาวเจ้ารับงวดนั้นก็สั่นถืออีกแล้วข่อยละงวด 405
ครับ โอ้ยดวงบ่ฮอดถึงกันเนาะเพราะว่า
ได้ละ
เบอร์นั้นอีกเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอเป็นเบอร์รับออเดอร์เบอร์แบบหมายถึงว่าให้พี่น้องเฮาเพิ่นเซาตะกรุดเซาสินะ
405งวดนั้นเต็มๆเลย
โอ้ ครับ
งวด70ซะละ
ปาด
นี่เด้ นั่นล่ะเห็นบ่ 70ล่างเห็นบ่ออกตรงงวดเดือนพฤศจิกาแม่นบ่
ครับ
เออนี่ก็ซื้อใบนี่ก็ซื้อเนี่ยแอปเปิลตังอีก นี่จะออก50 15ถึงอีกเห็นบ่นี่นี่70เนี่ยแอปเปิลตังเห็นบ่
ครับ
นี่คนได้มาหลายนี่นี่
งวด15ก็ถือ
มันออกตรงนี้ก่อนเออ15แล้วมันออก07นี่เด้นี่เด้นี่ต้นตะเคียนนี่บ่นี่นี่นี่
โอ้ต้นนี้บ่ปู่
เออนี่แหละ
โอ้ต้นใหญ่ตัวนี้
ใหญ่แล้วเนาะเห็นบ่
โอ้พิธีใหญ่อยู่ตัวนี้
เออเห็นบ่ออก506มันออก106
ครับ
ถึงล่างถึงบนแล้วมาออก07นี่เด้ บ่เอา70เห็นบ่นี่แอปเปิลตังเห็นบ่นี่
ครับ
เดือนเห็นเลยเห็นบ่
โอ้แสดงว่าวังหนึ่งนี่ตัวนี้วังต้นปีนี่
ซื้อบ่ได้ซื้อธรรมะขายห่วยวันนั้นขอยให้70 61มันออกมาแล้วขอยนึกว่ามันออกตัวเก่านี่เด้เขาเลยให้561มันออกตัวเก่าน่ะ
ครับ ครับ
ออกถือ70นี่เด้นี่เด้
ช่วง70 2เที่ยน่ะบ่ทั้งใต้ทั้งเทิงนั่น
เออ ถือว่าแหละ ออกจะถือแต่แหละนี่เด้เด้มึงลอตเตอรี่นำเห็นบ่
ครับ
15เห็นบ่นี่
715 โอ้
เออ เนี่ยถือ15นำเห็นเด้แอปเปิลตัง
ครับ
ถือ17ค่อยจะถืองวด17น่ะเออว่าถือทุกงวดแหละ
ว่าสิพาปู่ไปเมืองต้นตะเคียนปู่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวสิพาไปเมืองเด้อนะครับหม่องที่ปู่ไปเอาอู้ต้นนี้เติบอยู่นะปู่นี่โอ้
บ่มีไผกล้าเข้าไปนะมันตัวนี้มันเหี้ยนมันถึงได้เหลืออยู่หั่น
โอ้
ที่มันแปลงเป็นฟานแลนออกมานี่นี่โยมเนี่ยเห็นกันนี่อยากจะให้รับไปเลยคนแต่เขาบ้านคนแสดงว่าคนที่ถือเลขเบิดบ้าน
ถืออีหลีช่วงนั้น
ถือเบิดบ้าน
โอ้แม่
ค่อยขอ
อ๋อ
ขอเพิ่นอยู่นี่แหละให้มาเขาจะเอาผ้ามาผูกถือทั้งไทยทั้งลาวงวดนั้นที่มันออกไอ้918เห็นบ่
ครับ
แต่ถือ
โอ้
แล้วจะออกเลขลาวมันออก836เนี่ยถือ
ครับ
ถือแล้วแต่ว่าสิให้ข่อยหลายๆแต่บ่ให้ข่อยคนเลยบ่
จักศอกละปู่นี่
ฮะ
จักศอกละครับนี่
โอ้จักแล้วข่อยก็บ่ฮู้
หมองนั้นหมองปู่ปรากฏบ่ครับคือหยัง
นี่ข่อยปักอยู่นี่อันนั้นมอมเราอยู่หั่น
โอ้เป็นหม่อง
ข่อยมาปี64เด้
ครับ
แค่บุญเนี่ยเพิ่นจะลงมาหยอกเล่นอยู่เรื่อยๆถือคอกันอยู่
มื้อนี้สิเอา
เพิ่นบ่ให้ปานนี้ดอก
คือสิเอาตีนสร้างกับ อันนี้เท้าสร้างนี่เอามาเหยียบไว้กับเงินห้าง มื้อนี้เด้อพี่น้องวันที่อะไรก็วันพระใหญ่
พระใหญ่นี่แหละงวดนี่แหละงวดที่1 กุมภา
อันนี้ต้นอีหยังนี่ปูขึ้นสูงเท่านี่
ต้นพอกอันนี้
ต้นพอกโอ้พอกจะได้ใหญ่สูงแต่บัดพอกกลางทงแถวบ้านผมก็ยังต่ำแต่ โอ้จักศอกเลยนี่แม่เฮานี่ ปาด
เพิ่นให้โชคให้ลาภมาหลายเลย เพิ่นนี่ละ
โอ้พี่น้องเอา โอ้นี่ห้อยปูเฮ็ดพิธีตัวนี้ โอ้ขออนุญาตเด้อแม่เด้อ
โยมเขามาพาเฮ็ดกันมาถากเพิ่น
เอาตามหลักเขาบ่ให้ถากคือจังไดให้ถากบ่
แล้วก็มาไปเฮ็ดถาก
ปูให้พี่น้องส่องมึงกัน เอาพี่น้อง
โอ้ยมันจะ
ส่องมึงคือพี่น้องเห็น
มันจะบ่มีฐานแน่นแล้วเนาะเพราะเขาจะ เฮ็ดไปหลายทุกอย่างหั่นล่ะ
เอา
บ่ว่าภายในจะเห็น
เห็นเป็นตัวใดพี่น้องพิมพ์มาในเด้อครับ โอ้คือเลขสองเนาะปู
อันใด
นี่มันคือสองบ่ คืออีหยังศูนย์คือสอง 02บ่ ปูว่าเห็นเป็นตัวใด
โอ้แล้ว
มือจ่อมือพุ่นแล้วเนาะ
ข่อยบ่สวดข่อย
เอา
ข่อยเว้าไปบ่ได้เลย
ครับ
ต้องเอาเป็นโตเพิ่นให้เป็นโต เพิ่นให้ข่อยว่าหลายล้านแล้วนะโอ้ย เด้อให้ผู้ขามาขอใหม่เด้อให้ลูกให้หลานเด้อแม่ตะเคียนเด้อ มาขอเอางวด15ค่ำเด้อให้ FC โยมนะ
สาธุ สิได้มาแล้ว
เอออ่ะให้เห็นให้ส้มแล้วล่ะ
เห็นให้ส้มเห็นเมืองให้เห็นแล้ว ครับปูเพิ่นก็ให้มาหมองนั้นเป็นหม่องที่มักปักกดบ่ปู
ปักกดนี่ให้บุญเลยเขาทางไว้แล้วเนี่ยว่า
โอ้
นี่ข่อยปักอยู่นี่เลยเนี่ย
อืม ปูปักกดอยู่นี่เลย
เออ
โอ้เป็นวังเวกวีเวทอยู่เนาะ
โอ้ยบ่ไม่เด็ดกับเพื่อนเจ้า เมืองมือแน่ เดี๋ยวเจ้าบ่แข็งเจ้าจะวิ่งฟ้าลาบถึงแล้ว
ให้พี่น้องกดพิมพ์รอไว้เลยครับเด้อวันพระใหญ่สิฮอดคันตรงกับวันใดล่ะลืมมื้อล่ะบัดที่นี่
วันที่21
วันที่ 21 นะครับ 21 กุมภาเด้อพี่น้องนะครับ 21 กุมภา นะครับ
นั่นเนี่ยมันเขามันเกิดไฟแล้วเนี่ยเลขไฟเขาแล้วตรงนี้
ครับ
คือว่าที่เพิ่นจะอยู่เนี่ยเขาเจ้าถือเลขกันน่ะจะมาเฮ็ดตามศาล ถือตั้งหลายแสนตัว สักล้านตัว
โอ้เอาไป ปาดบ่แม่นว่าสิเข้ามาได้ใกล้ๆได้นี่ครับพี่น้อง
ว้าย มันถึงคืนทางมีเวทคักเด้นี่ บอกว่า
เอาคันเอานี่ปูเอายามขึ้นกับยามเว้นที่จังไดครับปู
มันขึ้นจะได้กลางเว้นจะได้
แต่ส่วนมาก
แต่แล้วแต่โยมเขาดีแต่งคายแต่งคัน
โอ้
ขันห้าขันแปดต้องมีผลไม้นี่ ต้องเขาเจ้ามันอยู่น้ำโยมหั่นนะ
โอ้โหโยมเพิ่นสะดวกมาทั่วใดแต่บ่ให้เกินเวลา โอ้ตาพี่น้อง อันนี้คือจังเป็นเตียงคือจังหม่องห้อยปรากฏบ่ปูนี่
บ่
เป็นป่าซ่าบ่เป็นป่าหยังนี่ปู่
ว่าที่
สาธารณะ
เป็นป่าเขาหั่นแหละ
เป็นที่ส่วนตัวบ่ครับนี่
แม่น ตอนแรกเขาเจ้าว่าสิขายให้อยู่นี่เวลาถึงเลขเขาบ่ขายข่อยซ้ำ
โอ้ไม้ยุ่งตัวนี้ก็ใหญ่ดีเนาะ
แล้วว่าเขาเจ้าว่าสิขายข่อยถือเลขข่อยแล้วเขาเจ้าบ่ขายข่อยซ้ำ
โอ้
โอ้
เอา
เจ้าอาวาสเก่าเนี่ยจนได้สร้างโบสถ์เลยเจ้าลาบ
โอ้
เนี่ยวัดเจ้าอาวาสเก่าเนี่ยอยู่
ครับ อาด
เพิ่นตายแล้วเพิ่นเฮ็ดเลขเอาอยู่นี่แหละ
เอายุคอันนี้ที่อันนี้
คือกันโอ้ยจนดังจน
นะ
น้ำหมองมันคือเนี่ยคนมา ว่าขออยู่ได้โดนนี่แล้วอาจารย์ก็ไปแล้ว
เจ้าพรรษา3พรรษาที่ครับปู่อยู่นี่
โอ้นี่เก่าสามเลย
โอ้อยู่กุฏนี่เลยนี่
เออ
โอ้โอ้
ท่านใดสนใจอยากจะเช่าบูชาถุงเงินถุงทองภายในบรรจุไปด้วยขนหางช้างพกช้าง งาช้าง และวัตถุมงคลช้างเกือบทุกชนิดภายใน เสริมดวงเสริมบารมีภายในเสริมโชค เสริมลาภทำการค้าทำการขายต้องมีติดเนื้อติดตัวถุงเงิน ถุงทอง ท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่าง ซื้อล่างออกบน สนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่ และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง